วันเทศกาลตรุษจีนส่วนใหญ่คนเขาจะพูดกันว่า พูดว่าอะไรอะพ้อง
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ที่เขาบอกว่า เอ่อซินเจียยู่อีเซียนซินนีฮวดใช้นะคะ ไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะคะคำพองเคยได้ยินไหมคำนี้
ไม่เคยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ไม่สูงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดืออีกแล้วนะคะ
ไม่ซุงค่ะ
ในวันนี้นะคะก็พาน้องคำพองนะคะ มาเข้าเข้ากล้องด้วยกันอีกแล้วนะคะ ตามที่พี่ทุกคนอยากเจอน้องนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาเปิดคลิปนะคะ ซึ่งตรงกับวันเทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะ และน้องหอมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจัดกันทั่วโลกหรือเปล่านะคะ และประเทศจีนเขาจัดเทศกาลตรุษจีนกันหรือเปล่า อันนี้น้องหอมไม่ทราบนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็วันเทศกาลตรุษจีนส่วนใหญ่คนเขาจะพูดกันว่า พูดว่าอะไรอะพ้อง
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ที่เขาบอกว่า เอ่อซินเจียยู่อีเซียนซินนีฮวดใช้นะคะ ไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะคะคำพองเคยได้ยินไหมคำนี้
ไม่เคยค่ะ
<laughs> เพราะเราไม่ใช่คนเราไม่ใช่คนจีนนะคะ อ่าลองพูดตามนะซินเจียยู่อี้เซียนนีฮวดใช้ ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะคะ ทุกคนคอมเมนต์มากันหน่อยนะคะ <laughs> พูดดูสิ
ยังก็ ซิน จี
<laughs> ซินเจีย
ซินเชีย
ยู่อี้
ยู อี
ซิน
ซินเนีย
เนีย เฮ้ยซินนีฮวดใช้
ชินนีห้วยใช่
อ่าไม่แน่ใจว่าถูกผิดหรือเปล่านะคะ
ห้วยใช่
ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกนะคะ และน้องหอมเองก็ไม่เข้าใจความหมายว่าทำไมเวลาเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็จะมีแต่คำนี้นะคะซินจียูอี้เซียนนีฮัวใช้นะคะ แล้วก็มีพี่พี เอฟ ซี นะคะ ส่งสติกเกอร์แบบอ่าซินจียูอี้ซินนีฮัวใช้เนี่ยแหละมาให้เยอะแยะมากมาย แต่น้องหอมก็ไม่เข้าใจความหมายนะคะ และก่อนที่จะทำคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็ได้ไป search ค่ะ หาดูแล้วว่าความหมายมันคืออะไรคำพ้องรู้ไหม ความหมายคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> ก็คือ
ไม่แน่ใจ
ความหมายของมันก็คือไป search มาเขาบอกว่า ปีใหม่นี้ปีใหม่เออปีใหม่ขอให้ มั่งคั่งร่ำร่ำรวยรวยนั่นเองนะคะ ก็เป็นเพราะคำที่แบบเออเขาเรียกอวยพรอะไรแบบนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าถ้าไปบ้านคนจีนต้องพูดคำว่าเซียนจียู่อีเซียนนีหัวชัยนะคะ เขาก็จะยกซองแดงมาให้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาเฮ้ยเราไม่รู้จักคนจีนนะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ ถ้าไปพูดแบบนี้เขาบอกว่าได้ทุกบ้านทุกหลังเลยนะคะ แต่เราไม่รู้จักใครเลยน่าจะไม่ได้นะคะ พี่ๆทางบ้านไทยเป็นคนจีนนะคะ ส่งอังเปามาทางนี้หน่อยนะคะ อยากได้อังเปา <laughs> อ่าก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องอ่าเทศกาลตรุษจีนกันหน่อย เพราะว่าน้องหอมกับน้องคำพองนะคะ เราทางบ้านเราไม่มี ไม่มีการจัดเทศกาลตรุษจีนนะคะ น้องหอมเองก็ศึกษามาเอ่อลองสอบถามญาติพี่น้องทางแม่สายด้วยนะคะว่าเอ่อที่แม่สายนะคะมีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนไหมนะคะ เพราะว่าเอ่อน้องหอมเองได้ไปเห็นช่องช่องทางช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะคะที่เขาไปถ่ายทอดที่ สถานที่กรุงเทพนะนะคะในเมืองไทยเนาะก็คือเขาจะจัดเทศกาลตรุษจีนกันนะคะอย่างอลังการมาก และน้องหอมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ จึงบอกว่าลองถามญาติที่แม่สายดูเพราะเชื่อว่าประเทศไทยทุกที่เขาอาจจะจัดเหมือนกันนะคะ แต่ญาติที่แม่สายบอกว่าเขาไม่ได้จัดนะคะ ก็คือจะมีแค่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนก็คือจะกินบ้านใครบ้านมันฉลองบ้านใครบ้านมันแค่นั้นเองนะคะ รวมถึงทางฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ทางฝั่งนี้ก็มีเทศกาลตรุษจีนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีการจัดเวทีหรือจะมีการแสดงโชว์อะไรแบบให้ประชาชนหรือว่าคนในท้องถิ่นได้เห็นนะคะ ก็จะแบบ จัดบ้านใครบ้านมันจุดปะทะกันอะไรแค่นั้นเองนะคะ และภาคเหนือของเราก็เหมือนกันนะคะ น้องหอมลองถามมาแล้วเขาบอกว่าไม่มีนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ขออีกเป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าน้องหอมไปเจอช่องยูทูบเบอร์ช่องดังช่องหนึ่งนะคะ เขาได้ถ่ายทอดวิถีหรือวัฒนธรรมของพี่น้องชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งตรงกับวันตรุษจีนนะคะ เวทีการแสดงของประเทศไทยนะคะ ที่เขาจัดขึ้นก็คือจัดวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า นี้เป็นวันตรุษจีนจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าการแสดงที่ประเทศไทยเขาเริ่มมาหลายวัน เพราะอยากให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเที่ยวในเมืองไทยจะได้เห็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ และเทศกาลต่างๆนานาในประเทศไทยเวลาจัดทีหนึ่งนะคะ สุดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ และในวันนี้นะคะน้องหอมอ่าถามน้องหอมพองเคยเห็นไหมเทศกาลตรุษจีนยังไม่เคยเนาะ
ไม่เคยเห็นค่ะ แต่เคยได้ยิน เคยได้ยิน
เคยได้ยินอย่างเดียว เพราะว่าที่บ้านเรามันไม่มีไม่ไม่จัดอยู่แล้วนะคะ และเราก็ไม่ได้มีญาติครอบครัวที่เป็นชาวจีนนะคะ ก็เลยไม่รู้เลยว่าประเพณีคนจีนเขาทำอะไรยังไงบ้างนะคะ และตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็จะขออนุญาตนะคะ จากเจ้าของช่องยูทูบเบอร์ชื่อดังช่องหนึ่งนะคะ ชาตรีโนนจานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นช่องนะคะยูทูบเบอร์ถ่ายทำวัฒนธรรมหรือเอ่อพี่น้องชาวไทยให้ทุกคนได้ชมนั่นแหละพี่ๆทุกคนสามารถเข้าไปรับชมและกดติดตามได้นะคะ และในวันนี้น้องหอมเองก็อยากจะมาดูนะคะ เทศกาลตรุษจีนในกรุงเทพเหมือนกันว่าจะยิ่งใหญ่อลังการมากแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะพาน้องหอมและน้องหอมพองจะไปรับชมพร้อมๆกันและรวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลย มาแล้วนะคะ อันนี้การแสดงโชว์ของ คนจีนนะคะที่เขาจัดเทศกาลโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรำสิงโตเหรอ
อืม แล้วคน
โอ้ย โอ้โห ขึ้นไปโชว์บนไม้สูงมาก อันนี้คืออะไรคนเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณเอ็ม
แค่เป็นคลิปไฮไลท์ก่อนไฮไลท์นะ
บีเค Center นะครับ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปชมการแสดงเชิดสิงโตนะครับ ก็จะเป็นการแสดงที่อลังการมากๆนะครับ ได้ข่าวว่าทีมนี้เนี่ยเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เวลาการแสดงเนี่ย สิบแปด อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งถึง สิบแปดนาฬิกาครึ่งเนาะ ซึ่งเป็นทีมเชิดสิงโตได้เป็นถึงแชมป์ประเทศไทยและติดหนึ่งในสามของโลกนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะอลังการขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน
เกิดขึ้นอีกสักครู่หนึ่งต่อจากนี้นะคะ
น่าจะอลังการมากนะคะ
ไม่อยากจะให้พลาดค่ะ เพราะว่า
มารอลุ้นรอดูไปพร้อมๆกันนะคะ
จะเป็นกับกิจกรรมไฮไลท์การแสดงโชว์สุดพิเศษ ซึ่งได้รับรางวัลอันดับ สาม ของโลกด้วย วันนี้พร้อมแล้วค่ะที่จะมาโชว์กับความอลังการและความยิ่งใหญ่ให้กับทุกท่านได้รับชมกันสำหรับกิจกรรมที่
ว้าว
เอ็ม บี เค Center เราจะมีกับจุดในการนำเสนอกับศิลปะวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรมจากประเทศจีนวันนี้พร้อมแล้วที่จะมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้รับชมที่ใจกลางเมืองค่ะ
มาแล้วนะคะ มาแล้ว โอ้มีหลายสีมาก สายสี่ตัว
สีดอง
สีเหลือง สีเขียวสีน้ำเงิน
ทำยังไงดูกันดีๆ
อีกตัวไหน
โอ้
สีม่วง
เอาว้า
สีฟ้า
สีแดงสีแดง
ว นี่ครับการแสดงดีๆแบบนี้
อุ้ย อะไรอะไรอะไร
กับ
เสียวเลย
อาโอ้
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห ดูสีขาวดูหมุนติ้วๆอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้ ตบมือดังๆเลยครับ
สีเหลืองก็หมุนติ้วๆอยู่
โอ้โห
ทำได้ไงอ่ะ
เขา
อันดับสามของโลก
เขาขี่ข้อกันแล้ว
อุ้ย อุ้ย เสียว
ดูไอ้
เอ้ย
ไม่ธรรมดาดูครับโอ้โหพญาสิงโตเขียวตัวนี้
โอ้โห อุ้ย เสียวตกมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาลูเอาลู
เอ้า
ตกกันนะจ๊ะ
ไปแล้
อุ้ยอุ้ย
ว
ตกหรือเปล่าหรือไม่ใช่ตก โอ้โห ดูสีเหลืองกับสีน้ำเงินข้างบนอ่ะพ้อง
โอ้โห ดู
อิวอิวอิวเลย
ดู ดู
สอง มันมีคนอยู่ข้างในสองคนอ่ะ
นี่ ถอยหลังสองเก้า
หมุนอยู่ข้างบนอ่ะ ลงมาเวียนหัวหรือเปล่า
ดู พญาราชสีห์ ขอเสียงตบมือดังๆ
โอ้
เขาจะฝึกกันกี่
อีกครั้งหนึ่งทีครับผม
กี่เดือนกี่
โ
โอ้
ปี
ห
โหใครตบมือขอให้เฮงขอให้รวยรวยข้ามปีโชคดีตลอดไปครับผม
กันเนาะกันเนี่ยเนาะ
เรามาดูครับการแสดงของท่าต่อไปนี้
เสียวมากเลยอ่ะ ไปยืนอยู่บนสูงๆแล้วก็
นี่ครับเขาได้อันดับสามของโลกมาได้ยังไง
กระโดดกะกระโดด
อ่าสิงตัวหนึ่งตัวจะมีคนอยู่ข้างในสองคนด้วยนะคะ
ดูท่าต่อไปนี้กันให้ดีๆครับ
คนข้างหน้าพอมองเห็นทางแต่คนข้างหลังเนี่ยไม่เห็นอะไรกระโดดตามเขาอย่างเดียวอ่ะ
และนี่ครับท่าต่อไปนี้
อุ้ยดูดูดู
โอ้โห
ด้วยสีเหลืองเนาะ หมุนอย่างเดียวเลย
เป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องครับตบมือดังๆ
ลงมาจะไม่เวียนหัวเหรอ
จับตาดูกันต่อครับและเรามาดูตอนลงกันต่อว่าเขาจะลงยังไงพ
อุ้ย
ได้แบบนี้
อุ้ย
ขี่ข้อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟันตัวเองจะหลงจากภูผา
อุ้ยโอ้โอ้โหตีลังกาลงมาเลยอ่ะ
โอ้โห
ขนลุกเลย <chuckles> เสียวตกนะคะ นี่คืออะไรอ่ะ
เขาขึ้นกัน
มังกร ใช่ไหม โหดูคนกี่คนไม่รู้อ่ะเยอะมาก
เดี๋ยวเรามาดูครับความมหาเฮงกับการแสดงชุดนี้
ขี่คอกันขึ้นไปสูงมากเลยอ่ะ
ต้อนรับปีมะเสงมหาเฮงกับพญามังกรไฟมหามงคล
อุ้ย เขาจะเอามังกรขึ้นไปหรือเปล่าหรือไม่ใช่ บอกเลยว่าแบบนี้นะคะ เทศกาลหรือว่าแสดงโชว์แบบนี้มีเฉพาะคนจีนเท่านั้นนะคะ ที่ทำได้นะคะ แสดงมังกรแล้วก็แสดงสิงโตแบบนี้นะคะ มีแค่ชาวจีนนะคะที่เขาทำกัน ตกลงเขาทำอะไรอ่ะ ขึ้นไปสูงมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูมังกรยาวมาก
ทำรอบมันนะ
โอ้เหมือนดอกบัวเลย เนาะ โอ้โห คนดูเยอะมาก แล้วมังกร
อ่าค่อยๆเอามังกร
มังกรขึ้นแล้ว
เขามีโต๊ะอ่ะ
โอ้ ทำคล้ายๆเหมือนเป็นต้นไม้แล้วก็มังกรแบบเลื้อยขึ้นไปอย่างนี้ไง รอรู้รอลุ้นรอลุ้นกัน เสียวมาก โอ้โหอะไรน่ะ
คนจ้ะ
คนเหรอ
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เหมือนไม้มันจะล้มแล้วเหรอคะ
อืม ผลมันจะลงหมดแล้ว สู้กับมังกร
เหรอ ลิงใช่ไหม เหมือนเราเห็นในหนังใช่ไหมที่ลิงเขาเรียกอะไรลิงเรียกนั่นน่ะ
อันหนวด
เออเออใช่
หัว
เอาละครับโอ้โห ขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ
ลิงสู้กับมังกรนะ
นี่ครับการแสดงดีๆแบบนี้
เฮ้ยไฟติดลมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
<chuckles>
นี่ครับจับตาดูว่านาจากับพญามังกรจะสู้กันยังไง
เสียวเสียว
สู้กันยังไง
จะบอกว่าจะขึ้นอีก หนึ่งสองเฮ้ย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 
เอาเอาเอา อัน
โอ้ยเสียวมากเลย
หมอกคง
เฮ้
และนี่ครับตาเกา
ย
กันตั้งนานเนาะ
โอ้โห ควงธงไตลงขึ้นไปสู้กับพญามังกรบนยอดเสาดูความสวยงามตีแบบนี โอ้โห ดูดูว่าจะทำยังไง
ลิงสู้กับมังกร
เอาธงไทยใหญ่
เออ ตอนขึ้นกับตอนลงอ่ะเสียวมาก
เอ้ยโลเนี่ย
ลงอีกแล้วลงอีกแล้ว เฮ้ย ถ้ารับไม่ได้เลยนะ <chuckles>
อะไรนะคะ
เอาอะไรขึ้นไปอีก เขามีการ
ดูครับว่าต่อไปนี้ครับเรามาพบกับพญาผีเสื้อยักษ์ขึ้นไปสู้กับพญามังกรบนยอดเสา
แปลงโฉมเอ้ยไม่ใช่แปลงร่างหรือเปล่า ผีเสื้อ ผีเสื้อกำลังจะสู้กับพญามังกร
ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับพญาผีเสื้อเลย
พยา
พญาผีเสื้อ
ครับ
ว้าว
ว้าว
ว้าว ปีกสวยมาก ว้าว ปีกสวย
มีมีไฟสวย
อ่า ปีกข้างหลังสวย มีไฟด้วย
และนี่ครับความสวยงามแบบนี้ ความมั่งคั่งความร่ำรวยทุกท่านจะได้รับที่ เอ็ม พี เค Center
โอ้ สิงโตอีกแล้ว โอ้มังกรก็ยังไม่ลง
ฮ่า ฮ่า ฮ่าเฮงเฮง
สิงโตอยู่ข้างในอีก
แล้วก็อันนั่นตรงลงมาจาก
ฮ่าฮ่าฮ่ารวยรวย เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปทางคณะสิงโตมังกรทองสิเดชท่าผาพรมสมาคมอุปรากรจีนนะครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่มาชมการแสดงในค่ำคืนวันนี้ของ เอ็ม พี เค Center ที่ได้รับชมการแสดงในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเงินไหลกองทองไหลมาร่ำรวยเงินตาไม่ขาดสายเฮงเฮงเฮง รวย รวยรวย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ชมคลิปนะคะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าในคลิปนี้นะคะจะต้องขอขอบคุณนะคะรายการช่องชาตรีนวลจันทร์นะคะบอกเลยว่าได้เห็นจากช่องนี้นะคะครั้งแรกเลยเพราะว่าเห็นแล้วก็มันเป็นเทศกาลตรุษจีนที่เห็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเทศกาลที่เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆและน้องหอมก็ไม่รู้ว่าเขาจัดกันที่ไหนอะไรยังไงบ้างแต่แค่เห็นผ่านช่องทางนี้นะคะโอ้โหเห็นแล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นไปกับในงานเลยนะคะน้องคำพองเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างในคลิปอ่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะเหมือนเราอยู่ในงานนั้นเลย
ใช่
แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แล้วอะไรอีก เห็นอะไรบ้างในคลิป <chuckles>
<chuckles> เห็นสิงโตอะ <chuckles> เขากระโดดไปกระโดดมาอย่างงี้ใช่ไหมเสียวตกมากเลยค่ะ
ใช่ อันนี้จริงๆ เพราะว่าแค่เห็นในคลิปนะคะ ถ้าเราไปเห็น ถ้าเราไปอยู่ในสถานที่จริงๆ จะขนาดไหนนะคะเออ
จะเป็นยังไง
อันนี้แค่เห็นในคลิปคือเวลาเขากระโดดข้ามอ่ะ คือน้องหอมก็ไม่รู้ว่าไม้แท่งที่เขายืนตั้งไว้นะคะ ไม่รู้ว่าแท่งมันใหญ่เล็กหรือว่าเล็กน้อยหรือว่าใหญ่มากแค่ไหนนะคะ คือจากที่เราเห็นในในมือถือนะคะ คือแท่งมันรู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็สิงตัว เอ่อ สิงโตหนึ่งตัวนะคะ จะมีคนอยู่ข้างในสองคนนะคะ คนด้านหน้านี่คือยังพอเข้าใจ คือคนด้านหน้านี่คือเขาสามารถมองเห็นได้ แต่คนด้านหลังนี่คือจะต้องก้มอย่างเดียวนะคะ คล้ายๆเหมือนโตที่บ้านเราเนาะ โตที่บ้านเราก็คือต้องมีคนอยู่อย่างน้อยสองคนนะคะ ก็คนด้านหลังนี่คือต้องก้มแล้วก็แบบ อ่าเดินตามตูดอย่างเดียวนะคะ
ตาม ค่ะ
และอันนี้คือถ้าเป็นบ้านเรานี่คือเดินธรรมดาตรงพื้นนะคะ แต่อันนี้คือ อ่า โชว์สิงโตของประเทศไทยนะคะ ก็คือไปยืนอยู่บน
แท่งไม้
แท่งไม้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรียกง่ายๆก็ต้นไม้ก็ได้หรือเปล่าเนาะ กระโดดไปกระโดดมา โอ้โห เสียวคนข้างหลังตกมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่กระโดดแค่ครั้งสองครั้งนะคะ ไปกลับไปกลับ โอ้โหนะคะ มีอยู่ฉะ เอ่อ ฉากหนึ่งที่แบบคนข้างหลังหย่อนตกไปเอ่อ <chuckles> อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือการแสดงของเขาหรือว่าตกจริงนะคะ
หิ้วลงกับตั้งใจอะ <chuckles>
โอ้โห ห้อยไปข้างล่างเลยนะคะ โอ้โห เสียวมากนะคะ ถ้าไปเห็นในสถานที่จริงๆจะขนาดไหนไม่รู้นะคะ แล้วก็คนที่เขายืนตั้งเป็นแถวเป็นเสานะคะ ที่ อ่าขี่หัวกันขึ้นไปสูงๆนั่นก็โอ้โห ต้องไม่รู้ว่าคนที่อยู่ท้ายสุดต้องรับน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าคนเราอย่างน้อยนะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นเด็กก็น้ำหนักไม่น่าจะสาม ยี่สิบสามสิบได้นะคะ แต่อันนี้คือไม่รู้กี่คนนะคะ ที่ต่อขึ้นไปเป็นแถวแบบโอ้โหหลายคนมากๆนะคะ คน คนล่างสุดนี่แหละนะคะ จะต้องรับน้ำหนักคนเดียวเลยนะคะ แล้วบอกเลยว่าการแสดงนะคะ สุดยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะคะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจัดแบบนี้กันทุกปีหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้คือปีแรกและก็ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้เห็นการแสดงโชว์แบบนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ที่แม่สายของเรามีงานจัดแบบนี้บ้าง จะได้เข้าไป เอ่อ เข้าไปประเทศไทยแล้วก็ไปชมหรือว่างานแบบนี้ได้ เพราะว่าเราอยู่ใกล้แม่สายนะคะ ก็คือไม่ใกล้และไม่ไกลสามารถไปได้ง่ายกว่าที่ไปถึงกรุงเทพนี่น่าจะยากนะคะ ก็อยากให้เอ่อแม่สายนะคะ ที่ใกล้ๆอยากให้มีงานแสดงแบบนี้เราจะได้ไปเยี่ยมชมหรือว่าจะไปเที่ยวชมนะคะ น้องหอมเชื่อว่าถ้ามีนะคะ ทางแม่สายก็น่าจะมีคนเข้าชมเยอะ เพราะว่าคนทางฝั่งนี้จะข้ามไปดูกันเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอนนะคะ ถ้ามีแถวๆหน้าด่านนะคะ แค่หน้าด่านมีงานอะไรนิดๆหน่อยๆคนทางฝั่งนี้แห่กันไปตลอดเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าไปอะไรกันนักหนา แต่ก็เวลามีงานทิ้งทุกคนก็ต้องอยากไปนะคะ หนึ่งในนั้นก็รวมถึงน้องหอมและน้องคำพองด้วยนะคะ อ่าประมาณนี้แหละนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ พี่ๆทุกคนสามารถเข้าไปรับชมและกดติดตามได้ในช่องของชาตรีนนจานนั่นเองนะคะ ก็มีหลากหลาย คอนเทนต์ที่เขาถ่ายทำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับประเทศไทยนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทางช่องชาตรีนวลจันทร์ด้วยนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์และกดติดตามได้นะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราสองคนก็จะขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ท้ายด้วยคำอะไรนะเซียนเจีย
จี
ยู่อีอี้เชียนนีหัวใช้นะคะ
ยู ใช่
ขอให้ปีใหม่นี้ร่ำร่ำรวยรวย มั่งคั่งนะคะ ความหมายของมันก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า
ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย